สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันหยุด ช่างก็สิบ่ได้มาเฮ็ดพี่น้อง เป็นวันพระ คันวันหยุดก็บ่แม่นพี่น้อง วันพระวันศีลมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดฮ้านเนาะ คันแม่นบ่บอกเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดนั่นแหละ แต่ว่าอยู่เฮือนเฮานี่ถือวันพระวันศีลแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียก มื้อนี้ก็เลยหยุดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเนาะ ช่างก็บ่ได้มาเฮ็ดฮ้านมื้อนี้ หยุดอีกมื้อหนึ่ง มื้ออื่นพู้นแหละ หลังวันพระ หลังวันพระพู้นแหละสิได้มาเฮ็ด เมื่อคืนนี้เขยหล่าครับ นี่มานอนเฝ้าทรัพย์สินพี่น้อง มานอนเฝ้าทรัพย์สินนี่แหละ ทรัพย์สินของเฮาเนาะ ย้านมันเสีย เพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลจากถนนนี่ หนาวขนาดคืนนี้พี่น้อง ลมแฮง หมดมื้อหมดคืน เบิ่งแหน่ต้นไม้ โอ้ย หมดมื้อหมดคืนเลยลม เฮาก็มีไฟอยู่ดวงหนึ่ง นี่ ไฟส่องสว่าง นอนคืนแรกก็บ่ค่อยอยากหลับพี่น้อง เฮาก็นอนหม่องนี้แหละ รถไถก็จอดหม่องนี้ เฮาก็นอนในรถไถ แถวบ้านเฮานี่ มันบ่มีเต็นท์ซื้อพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหม่องซื้อเต็นท์ คันอยากซื้อต้องเข้าไปซื้ออยู่เมือง อยู่โตเมือง เต็นท์บ่มีแถวบ้านเฮานี่ แถวบ้านเขยหล่านี่พี่น้อง เขาบ่ขายเต็นท์ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีไผอันนิยมใช้เต็นท์กัน บ่มีไผใช้เลยนะ น้อยนักสิเห็นคนนั้นใช้เต็นท์นี่ แถวบ้านเฮานี่คันนอนก็ส่วนหลายก็มีแต่นอนตามกองเฟือง นอนตามรถไถ นอนตามเถียงนา สินอนแบบนั้นเลยพี่น้อง บ่มีแบบว่ากางเต็นท์นอนนะ มันบ่มีพี่น้อง เขาเลยบ่ขาย เขยหล่าก็เลยสิไปซื้อก็ไปซื้อบ่ได้พี่น้อง อยู่เมืองพู้น เป็นตั้ง คันแม่นขี่รถไปก็ โอ้ ไกลพี่น้อง หลายโล ในเมืองก็จักมีบ่มี เผลอๆก็บ่มีซ้ำในเมืองก็ได้ เขยหล่าก็เลยเอาแบบเนาะ เอาแบบความสะดวก ก็เลยนอนอยู่รถไถพี่น้อง แล้วก็น้องดำเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็อยากให้ชวนน้องดำมานอนนำ ก็อยากชวนอยู่พี่น้อง แต่ว่าย่านน้องลำบากเด้ ย่าน บางทีเฮาก็เกรงใจพ่อแม่ เกรงใจพ่อแม่เขาเนาะ บัดอยู่ในเฮือนผัดบ่ให้นอนบ่ เพราะว่าชวนมานอนในรถในอิหยัง ก็เลย เขยหล่าก็เลยเกรงใจพี่น้องเอ้ย เกรงใจพ่อแม่น้องดำ ก็เลยบ่ได้ชวน นอนผู้เดียว เอาแบบสบายใจดีกว่าพี่น้อง สิมารีวิวรถนอน รถนอนเขยหล่า ของใช้ในรถนอน มีผ้าห่มโตโต้อยู่สองผืน ผ้าห่มน้อยผืนหนึ่ง แล้วก็หมอนสองอัน แล้วก็สาดอันหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือรถนอนเขยหล่าเนาะ ภายใน ภายนอกนี่ก็สิมีนี่เลย ผ้าตังคลุม แต่มื้อนี้เขยหล่าสิเอาไม้มาต่อตรง ต่อนี่เนาะ ต่อหลักขึ้น สิเอาขึ้นประมาณนี้ สิเอาขึ้นสูงแน่มื้อนี้ มื้อแลงนี่ คันลงมานอน เขยหล่าสิต่อขึ้นพี้แหละ ตอนนี้คันต่อขึ้นก็ โอ้ ลมแฮงโพดพี่น้องเอ้ย ลมแฮง ลมแฮง มื้อแลงจั่งสิเอาไม้มาต่อใส่สี่หลักเนาะ ทางหน้าสอง ทางหลังสอง แล้วก็สิมัดไว้ให้ยกสูงขึ้นแน่ สิยกสูงขึ้นให้มันวิดหัว เวลานั่ง อันนี้นั่งก็บ่วิดหัวเลย เมื่อคืนนี้นั่งก็บ่วิดหัว อันนี้สิยกสูงขึ้นให้นั่งวิดหัว มื้อนี้ก็มารีวิวรถนอนเนาะ รถนอนเขยหล่าก็สิบ่คือหมู่พี่น้องเอ้ย ของเขาเจ้าสิเป็นรถบัส ก็รถเก๋ง รถตู้เนาะ รถตู้ รถเก๋ง รถนอน ของเฮานี่รถอีแต๊กเลย อันนี้ก็คือรถนอน ของเขยหล่า อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลาย หลังคาก็ใส่ผ้าตัง มื้อแลงก็สินี่ สิเสริมไม้ใส่ในนี่แหละ ให้มันสูงขึ้นประมาณจักศอกหนึ่ง ให้มันวิดหัว ให้มันวิดหัว ให้มันสูงกว่าเก่า คือว่านั่นแหละพี่น้อง อันนี้มันต่ำโพด นั่นแหละ ให้มันสูงส่ำลมพัดนั่นแหละ อันนี้มันอยากต่ำเนาะ คันว่าเต็นท์ก็คือเขยหล่าเว้านั่นแหละ มันหาบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันอยู่เมืองก็จักเขาขายหรือบ่ คันแถวบ้านเฮานี่บ่มี แล้วก็คันสิเฮ็ดกระต๊อบนี่ก็ได้ สิเฮ็ดเถียงนาน้อยนี่ก็ มื้อนี้มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง วันพระ เฮ็ดบ่ได้ คันแม่นสิเฮ็ดก็ได้ คันสิเฮ็ดกระต๊อบไว้ก็ มื้อนี้มันก็เป็นวันพระ เฮ็ดบ่ได้ แต่ขนาดช่างยังบ่ให้เพิ่นมาเฮ็ดเฮือน โอ้ เบิ่งแน่ลม ลมมาเลียรอ เขยหล่าก็เลยเอาแบบสะดวกเนาะ แต่ขอบคุณทุกคนที่แนะนำเด้อ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่แนะนำ บ่ว่าสิให้เฮ็ดเถียงนาน้อย บ่ว่าสิให้เฮ็ด บ่ว่าสิให้ซื้อเต็นท์มาเพื่อความปลอดภัย เพื่อความสุขภาพของเจ้าของ เพิ่นว่าก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ บ่ว่าสิให้ชวนหมู่มานอนนำ น้องดำนั่นแหละ เพิ่นส่วนหลายสิมีแต่ คือบ่ชวนน้องดำ คือบ่ชวนน้องดำ น้องดำก็เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องดำเข้าโรงเรียน คันมานอนนำผัดสิบ่ได้เฮ็ดการบ้านเนาะ เพิ่นก็เข้าโรงเรียน ตอนนี้เข้าโรงเรียน ม.4 ม.3 เนาะ น้องดำเข้าโรงเรียน ม.3 เลิกถ่ายยูทูบแล้วบ่ พ่อแม่พี่น้องก็ถามอีก เฮาก็เคยถาม เขยหล่าก็เคยถามน้องดำ น้องดำว่า เดือนหนึ่งลงเทื่อหนึ่งว่าซั่น เขยหล่าว่า เอ้า คือบ่ลงคู่มื้อ โอ้ ว่าซั่น ขี้คร้านลงว่าซั่น ขี้คร้านลงเพิ่นว่า เขยหล่าก็บ่ฮู้นำเลยบาดนี้ บ่ฮู้แนวสิเว้า แต่เขยหล่าก็อยากชวนอยู่น้องดำก็ได้ พอมีหมู่มานอนนำ แต่ว่าคือว่าหั้นแหละ ย้านเพิ่นยาก แล้วก็เกรงใจพ่อแม่น้องนำ ชวนลูกเขาเจ้ามาลำบาก เขยหล่าก็เลยตัดสินใจว่านอนผู้เดียวดีกว่า สบายใจ เป็นจั่งใดก็ไคแน่เนาะ สมมุติว่าคันชวนน้องดำมานอนนำ เกิดอิหยังขึ้นมาผัด เขยหล่าก็สิเป็นโทษแหละพี่น้อง อันนี้ไคแน่เจ้าของเองเนาะ เกิดหยังขึ้นมาก็บ่เป็นหยัง เจ้าของก็รับผิดชอบเจ้าของเอง คันสมมุติว่าเอาคนอื่นมาผัด เกิดอิหยังขึ้นมาผัด เป็นโทษเขาเจ้าเด้พี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาที่เจ้าของสบายใจ นอนผู้เดียวเลย นี่แหละพี่น้อง รถนอนแบบง่ายๆ ของคนบ้านนอกบ้านนาเฮา นอนก็นอนแบบง่ายๆ มันก็นอนได้อยู่พี่น้องเอ้ย พอนอนได้อยู่เนาะ ขอบคุณทุกทุกคนนั่นแหละเนาะ ที่แนะนำเขยหล่ามา พ่อแม่พี่น้องสู่สุผู้สู่คนที่แนะนำให้เฮ็ดเถียงนาน้อย ให้ซื้อเต็นท์ ให้ชวนหมู่มานอนนำ ก็คือน้องดำ แล้วก็ลุงมินนี่ ลุงมินนี่เพิ่นก็ยากเวียกพี่น้อง คันเพิ่นมาผัดมีแต่ป้ากับย่านอนเฮือนสองคน ผัดมีแต่ผู้หญิงเนาะ มันก็บ่ได้เด้พี่น้อง มีแต่ผู้หญิงนอนสองคน เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่น้อง คือสุดก็คือเขยหล่านี่แหละ นอนเลยผู้เดียว สิเท่าใดคืนก็จนแล้วพู้นแหละเนาะ จักสิเท่าใดคืนแล้วจนแล้ว หรือว่าบางเทื่อก็อาจสินอนสองคืนสามคืน เหล็กหมดแล้วก็ให้ช่างเขาเจ้าเอาอุปกรณ์เมือบัดนี้ เวลามาก็จั่งเอามา เขยหล่าก็สิบ่ได้ลงมานอนเฝ้า คันว่าเหล็กยังเต็ม อุปกรณ์เฮายังเต็มอยู่ก็ลงมานอนเฝ้าคือเก่าเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง สบายดี